วันนี้นะครับก็เรื่องที่จะเอามาเล่านะครับก็ชื่อเรื่องว่านาคาลิขิตเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าผมเพิ่งได้ไปรับฟังมาเลยนะครับสดๆเลย
ครับ อา
อื
อืม
ม
โอ้โฮสุดยอด
ครับก็ใช่ครับเป็นเรื่องที่เอ่อคือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมอะไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง
ครับ
ครับ
ร้านค้าแห่งหนึ่งแล้วนี่ผมก็ไปเจอพี่คนนี้แหละซึ่งมันมีสิ่งหนึ่งที่มันสะดุดตาผมมากเลยก็คือ
อืม
เป็นรอยสักที่แขนสองทั้งสองข้าง
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นรอยสักที่เอ๊ะทำไมรอยสักเนี่ยมันมันดูมีพลังอ่ะคือมันดูมีพลังคือมันดูมีชีวิตชีวาคือแบบผมเห็นปั๊บเนี่ยแบบมันสะดุดตาเลย
อืม ครับ
ผมไม่รู้จักแกนะด้วยความที่แบบเออเราก็อยากสงสัยอ่ะผมก็เลย
อืม
เดินเข้าไปหาว่าพี่ครับขอโทษนะครับคือผมเห็นรอยสักพี่แล้วมันดูขลังมากเลยอ่ะผมอยากจะรู้ที่มาที่ไปอ่ะพี่พอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหม
อืม
อืม
อย่างนี้เลยผมก็ถามไปอย่างเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยพี่เขาก็ได้ยินเสร็จปุ๊บก็มองหน้ามาพี่เขาบอกว่าอยากดูเหรอครับ
อืม
แกก็เลยถอดเสื้อให้ผมดู
อืม
ผมไปสะดุดตาที่ข้างหลังมันจะเป็นรอยสักพญานาค
ครับ
ครับ
สวยมากเลยทีเนี้ยพี่ก็เลยบอกว่ารู้ไหมว่าก่อนที่ผมจะมาสักทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ยสุดมาก่อนก็คือแกเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี
อืม
อืม
ไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ใครมาบอกแกเรื่องอะไรก็แล้วแต่แกไม่เคยไม่เคยเชื่อเลย
ครับ
ครับ
ทีเนี้ยแกก็เป็นคนที่มีมีหน้ามีตาแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มีลูกน้องอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
มีอยู่วันหนึ่งอ่ะแกค่อนข้างจะออกไปทางท้าทายมากกว่าคือแกบอกว่าป่าช้าไหนก็แล้วแต่ที่โหดๆบอกแกมาเลยเดี๋ยวแกไป
โอ้โฮ
ครับ
แกท้าอย่างนี้เลยแล้วมีวันหนึ่งอ่ะ
โอ้โฮ
มีวันหนึ่งอ่ะแกเข้าไปอยู่ในป่าช้าที่ที่เขาบอกว่าโหดที่สุดแล้วแกโทรให้ลูกน้องแกน่ะเข้าไปหาแก
อือ ๆ อืม
คิดดูว่าให้ให้ให้คนตั้งหลายคนเข้าไปหาแกอยู่ในป่าช้าแกนั่งอยู่ข้างในอ่ะแล้วแกก็ซ่อนตัวอยู่ลูกน้องที่เข้าไปทุกคนเนี่ยเจอดีหมดเลย
อืม ครับ
อืม
ครับแล้วแกก็หัวเราะแกว่าฉันไม่เห็นเจออะไรเลยมันเป็นเรื่องไร้สาระมัน
อืม
พวกคุณงมงายแกพูดมาอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ทีเนี้ยจุดเปลี่ยนของแกเนี่ยคือว่าแกเป็นคนอ่าอีกอำเภอหนึ่งก็คือแกก็เข้ามาในตัวเมืองตัวนี้ตัวนี้ก็คือผมขออนุญาตเล่าว่าพี่แกชื่อสิงห์แล้วกัน
ครับ
อืม
ครับและแกก็เป็นคนอ่านครพนมนี่แหละ
ครับ
อา
อ่าทีนี้พอพี่คนเนี้ยเข้ามาที่นครพนมก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยแกไปนั่งแถวริมโขงก็อยู่ในตัวเมืองเลยทีเนี้ยสมัยนั้นอ่ะริมโขงอ่ะมันยังไม่ได้เป็นแบบปูนหรือแบบเป็นลานวิ่งแบบสวยงามเหมือนสมัยนี้มันยังเป็นเนินดินอยู่นะครับ
อืม
ณจุดนั้นเนี่ยแกเล่าว่าฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ
ครับณจุดนั้นนะครับแกเล่าว่ามันเป็นโรงเรียนที่ติดกับริมโขงแกไปนั่งเหล่สาว
อ๋อ อา
อะไรเรื่องของเรื่องแกไปนั่งเหล่ไปนั่งเหล่สาวก็
อืม
อา
ตามภาษาวัยรุ่นไปนะครับจังหวะนั้นน่ะมันมีอะไรไม่รู้ดำๆ
อา
เหมือนขอนไม้แกบอกว่ามันเหมือนขอนไม้อะมันลอยมาแต่ที่มันแปลกคือมันลอยทวนน้
อ้าว
อื
ำมันลอยทวนน้ำเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ม
อา
แกก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมันยังอยู่ไกลอยู่แกก็นั่งไปเรื่อยๆแต่ที่ หนักเข้าหนักเข้าคือเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจมหายไปแล้วมันก็โผล่มาใหม่มันจมหายไปแล้ว
อืม
อืม
มันก็โผล่มาใหม่ แกก็เลยเดินลงไปดูตรงริมตลิ่งเลย
ครับ
ไปดูปุ๊บ จังหวะที่มันลอยมาถึงตัวแกเนี่ย แกบอกว่า สิ่งที่ ไม่น่าเชื่อมันก็มันได้เกิดขึ้นกับแกแล้วแกเห็นเป็นเหมือน
อือ ๆ
เหมือนหงอนโผล่ขึ้นมาก่อน
โอ้
โอ้
เป็นเหมือนหงอนโผล่ขึ้นมาประมาณสักข้อศอกหนึ่ง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันดำลงไปใหม่ แล้วมันโผล่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งทีนี้เห็นทั้งหัวเลย
อา
แกบอกว่านี่แหละคือพญานาคคือแกเห็นวันนั้นคือแบบเต็มตาเลยแล้วมันทำให้แบบ ความเชื่อของแกทั้งหมดที่มีคือแบบมันหักล้างแกไปหมดเลย
อ้อ
อืม
แกตะลึงกับสิ่งที่แกเห็นก่อนและแกก็มองจนสุดสายตาจนไอ้ตัวนั้นอ่ะมันดำหายไปต่อหน้าแก ทีเนี้ย แกกลับมาบ้านครับ แกมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้สิ่งที่เราไปท้าทายมาไอ้สิ่งที่เราไปพูดมาเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า แล้วคือมันเป็นแบบความรู้สึกของคนคนหนึ่งอ่ะที่แบบอยู่ดีๆแล้วความคิดมันโดนหักล้างอะครับ ช่วงนั้นแกก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อา
ก็เลยให้คนมาทำรูปปั้นพญานาคตัวเบ้อเริ่มเลย
อ๋อ
ไว้ที่หน้าบ้านเจ็ดเศียรสีทอง
ครับ
แล้วความสูงเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า สามสี่ เมตรอ่ะเท่าที่ผมดูในรูปแกเอารูปมาให้ผมดูนะ
ครับ ครับ
แล้วแกบอกว่า แกก็บูชาพญานาค แล้ว สิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตแกคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องลูกน้องเรื่องการงานมันดีขึ้นจากหน้ามือไปหลังมือเลยครับ
อา
อืม
คือมันเปลี่ยนไปเลยฟิลนั้นอ่ะแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออีกเรื่องนึงก็คือว่า แกพยายามจะมีลูกครับแต่สุดท้ายมามีแล้วมันแล้วมันก็หลุดนะครับ
ครับ
ครับ
หลุดหลุดแล้วแกก็เลยมีความรู้สึกว่า จะไม่หวังอะไรละ อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ย มีพญานาคตนหนึ่งมาเข้าฝันแก แล้วบอกว่าไม่ต้องตกใจไปแล้วลูกเดี๋ยว จะให้ลูกชายที่อยากได้มาเกิดด้วย แต่ไม่ได้ให้แค่คนเดียวนะให้ถึงสองคนเลย แล้วแกก็ได้ลูกชาย สองคนครับจริงๆด้วย
อืม
อืม
ตามที่แกฝันเป๊ะเลยมันเลยทำให้แกเนี่ยเกิดความหลงไหลและเกิดความเชื่อขึ้นมาแบบมหาศาลเลยครับ
ครับ
วันนั้นน่ะ ตัดสินใจเลยไปบอกเมียว่าเอ๊ะผมเนี่ยอยากจะสักยันต์ แฟนก็เลยบอกเอาสิก็ก็ไปถ้าคุณอยากสักก็พาไปที่สำนักที่หนึ่งอยู่ทาง ภาคตะวันออกของประเทศไทย
ครับ
แกก็เอาวิดีโอนะเอาวิดีโอมือถือแล้วก็เปิดมาให้ดูอ่ะอ่ะพี่ดูนะผมเออในรูปวิดีโอเนี่ยเป็นรูปที่แกถอดเสื้อแล้วแกก็ก้มลงทำท่าเหมือนอ่าคุกเข่าแล้วก็กราบนะครับ
อืม
จะมีอาจารย์นั่งอยู่ข้างบน แล้วก็ถือไอ้ตัวเหล็กเหล็กสักยันต์อยู่ ในจังหวะนั้นในวิดีโอเนี่ยก็คืออาจารย์กำลังสักอยู่ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย มีลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยเดินมาพร้อมกับดาบยาวๆ มาวางไว้ตรงมันจะเป็นท่อนไม้ ท่อนไม้กลมๆที่มันอยู่แนวตั้งสูงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนวางไว้ข้างๆอาจารย์ เอามีดดาบตัวนั้นมาวางไว้ พออาจารย์บริกรรมคาถาเสร็จครับอาจารย์ก็ใช้มือขวาเนี่ยจับไปที่ดาบ แล้วก็ยกขึ้นสูงๆ
อืม
แล้วก็ฟันไปที่กลางหลังของพี่เขานะห้าครั้งปัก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 เนี่ย ทีเนี้ยพี่ก็บอกว่ามันรู้สึกจุกและก็เจ็บนะแต่
อา
แต่ไม่มีรอยครับ
โอ้โฮสุด
โอ้
อันนี้คืออันนี้ก็คือเป็นวิดีโอสดๆที่แฟนแกเป็น
ยอด โอ้โฮ
อืม
คนถ่ายไว้ ด้วยความที่แบบ พอแกแกไม่รู้ตัวด้วยว่าแฟนแกขโมยถ่ายวิดีโอไว้
อา
จนเอาวิดีโอมาให้ดูแกก็บอกว่าตอนนั้นนะที่ก้มลงไปอ่ะแกรู้สึกอย่างเดียวคือไม่รู้อาจารย์ทำอะไร
อืม
อืม
ตอนนั้นอ่ะรู้สึกแค่ว่ามันเหมือนมีอะไรมากระทุ้งข้างหลัง เฉยๆแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นดาบใหญ่ขนาดนี้ที่ฟันลงไปที่กลางหลังแก
อืม อือ อืม
อ๋อ
แกก็เลยโอ้โหเกิดความศรัทธาแล้วก็ หลังจากนั้นมาครับ แกเนี่ย ก็ เวลาแกจะมีภัยนะครับยันที่แกสักเนี่ยมันจะออกร้อนๆมันจะรู้สึกร้อนๆแล้วเวลาแกเอามือไปลูบนะครับมันจะเหมือนแบบมันนูนๆขึ้นมา
อา
ทีนี้มันมีเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่ เพื่อนกู้ภัยของแกเนี่ย ประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเสียชีวิต
ครับ
นะครับแล้วแกก็เอารูปเอารูปนั้นแหละเอามาให้ผมดูอีกเป็นรูปเพื่อน ใส่ชุดกู้ภัยแล้วก็นอนอยู่ในโลงศพ เอาพี่เอามารูปนี้มาให้ผมดูทำไมอ่าผมให้ดูว่าคนคนนี้แหละ แกบอกว่าเพื่อนคนนี้ มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีปืนพกอยู่อันหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ชอบมากแล้ว พี่สิงห์คนนี้เป็นคนชอบสะสมปืน แกก็เลยอยากจะได้ปืนของเพื่อนเนี่ยมาไว้สะสม ด้วยความคิดที่แกอยากจะได้ครับ บังเอิญว่าในวันนั้นน่ะเพื่อนแกก็ไปหลายคนหลายคนก็ห้ามว่าอย่าเลย อย่าไปอย่าไปเอาเลย หลายคนทัดทานแกแกก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่แกก็อยากจะได้ว่าเพื่อนคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะอยากจะได้เป็นของที่ระลึก ไม่นานครับ ไม่เกินสามวันแกก็ได้ยินข่าวว่าเพื่อนที่อยู่ในวงอ่ะ ขับรถประสบอุบัติเหตุตกข้างทางเสียชีวิต
อืม
ครับ
แล้วที่น่าแปลกคือ เพื่อนคนที่เสียชีวิต เมื่อกี้เนี่ย เป็นคนที่แอบไปขโมยซื้อปืนจากเมียเพื่อนคนนั้น
อืม
อืม
เนี่ยที่มันเป็นเรื่องแปลกแล้วแกก็เลยว่าเอ้า ไม่น่าล่ะยันที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาเลยมาเลยร้อนขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อืม
ขึ้นยันมันเตือนไปแล้วพอยันเตือนเสร็จปุ๊บแล้วก็เจอเพื่อนห้ามแกก็เลยไม่เอา
อืม
พอไม่เอาเสร็จปุ๊บก็มาเกิดเรื่องกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นความบังเอิญที่เพื่อนคนนั้นก็ไปขโมยซื้อปืนจากภรรยาเพื่อนคนที่เสียชีวิตคนแรกไป
อา
อื ม
ครับซึ่งเขาบอกว่าปืนเนี่ยเขาหวงมาก แล้วคนที่ซื้อไปก็ตายภายในสามวันคือแรงมาก
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ขนาดเพื่อนกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพี่เขาก็เลยมีความศรัทธามากขึ้นครับขอเมียอีกรอบนึง ไปขอสักยันต์กับอาจารย์ท่านเดิม
อืม
ในจังหวะที่ไปเนี่ยรอบเนี้ย มีฝรั่งสองคน นั่งอยู่แล้วฝรั่งสองคนนี้ก็บอกว่า คุยเป็นภาษา อาชาติตัวเองประมาณบอกว่าไอ้ดาบยาวๆที่ฟันลงกลางหลังเนี่ย มันอาจจะไม่เข้าก็ได้มันอาจจะไม่คมก็ได้ประมาณแบบลบหลู่
อืม
อืม ๆ
แต่ทีเนี้ยอาจารย์เนี่ย ก็ก็คงฟังภาษารู้เรื่องแหละฝรั่งสองคนเนี่ยคุยว่าท่านแน่จริงนะเอาคัตเตอร์ออกมาเลย แล้วกรีดเลยจิ้มลงไปแล้วกรีดกรีดกรีดให้ดูหน่อยสิพูดอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์ปั๊บกำลังไล่คาถาอยู่ แกหยิบคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วแกก็จิ้มลงไปใส่หลังพี่เขานี่แหละพี่สิงห์นี่แหละแล้วกรีดครับ กรีดแบบจะจ่าเลยแบบ สามสี่รอบเลยพี่เขาบอกว่า มันแสบ
อ๋อ
อ
มันรู้สึกแสบมันรู้สึกเอ้ยมันเหมือนมีอะไรแบบจิ้มเข้าไปแล้วกดแต่แกไม่คิดว่ามันจะเป็นคัตเตอร์
ืม
อา
อืม
ครับ
ฝรั่งสองคนนั้นหน้าถอดสีแล้วก็เดินออกจากสำนักไปเลยครับ นี่คือแกไปสักเพิ่มมาในรอบที่สอง หลังจากที่แกไปสักเพิ่มมาในรอบที่สองแกก็พาลูกน้องครับ กับทีมงานของแกไปเที่ยว ไปเที่ยวน่าจะเป็นอ่าขับรถขึ้นเขาที่หนึ่งอ่าแถวนาแก แกก็บอกว่า
อืม
ขับรถอ่าเขาเรียกเป็นรถ เอ ที วี นะครับเป็นรถขึ้นเขาไปกันหลายคนก็ขับไปอ่าหลายคัน ชาวบ้านก็บอกว่าตอนที่ขึ้นไปบนหน้าผานะมันจะมีโขดหินอยู่ ให้ทุกคนเนี่ย ช่วยยกมือไหว้หน่อยเพราะตรงนั้นน่ะ มันแรง ทีเนี้ยพอชาวบ้านพูดเสร็จปุ๊บ ทีมงานกับคณะของพี่สิงห์ก็ขึ้นไป ขับรถกันไปหลายคันจังหวะขึ้นไปก็ไม่มีอะไรครับขับรถช้าๆก็ไปธรรมดาแต่ไอ้ตอนขาลงอ่ะขับลงด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบสามสิบ ในเข็มหน้าปัดนะฮะ รถ รถของแกเนี่ยอยู่คันที่สามแล้วมันมีคันที่สองเป็นรถของลูกน้องแกอยู่ข้างหน้าขับตามกันอยู่ใกล้ๆฮะคันนั้นอ่ะพอมาถึงโขดหินนะจังหวะขาลงก็ลงดีๆฮะแต่ไม่รู้ทำอีท่าไหนฮะรถมันพลิกตะแคงแล้วมันตกหน้าผา
อืม
ทุกคนเนี่ยตกใจครับก็ เอารถออกข้างทางแล้วรีบลงไปช่วยสองคนที่หล่นลงไป
ครับ
หนึ่งในนั้นนะครับ บาดเจ็บ ตรงขาเนี่ยเป็นแผลยาวนำส่งโรงพยาบาลเย็บไปทั้งหมดประมาณยี่สิบเข็ม
อา
อืม
หมอก็ถามว่าไปโดนอะไรมาซึ่งคนที่เจ็บเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่พอออกจากโรงพยาบาลนะครับ คนที่เจ็บเนี่ยไปบอกกับพี่สิงห์ว่าพี่ครับผมขอโทษ ตอนที่ผมขึ้นไปน่ะตอนที่พวกพี่ยกมือไหว้กันน่ะผมไม่ได้ยก
อืม
อืม
ผมบอกว่าถ้าแน่จริงอ่ะ มาแสดงอะไรให้กูเห็นหน่อย คือท้าทาย
อืม
กูมากับพี่สิงห์ลูกพี่กูใหญ่มึงแน่จริงมึงออกมา พูดอย่างนี้เลย ซึ่งมันก็ทำให้เขาคนนั้นบาดเจ็บ จนพี่สิงห์บอกว่า มึงก็ไปท้าเขา ซึ่งรถมันอยู่ใกล้ๆกันแทนที่แทนที่ แทนที่จะอยู่รอดปลอดภัยกันทั้งหมดแต่กลับไปว่าวันนั้นอ่ะต้องรีบลงพาคนไปโรงพยาบาล ต่อมาไม่นานครับ น้องแกก็ได้รับโทรศัพท์ จากน้องเมียที่อยู่กรุงเทพ บอกว่าจะลงมาเที่ยวที่นครพนม
อืม
แต่ด้วยตัวของแกเนี่ย แกก็บอกว่าเออพี่ว่างอยู่ถ้าไงเดี๋ยวถ้าจะลงมานะเดี๋ยวพี่นั่งเครื่องบินไปแล้วก็เดี๋ยวไปขับรถยนต์ลงมาให้แล้วกันก็อาสาก็นั่งเครื่องบินไปพอไปถึงที่กรุงเทพ ไอ้น้องเมียเนี่ยก็ให้ไปพักมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนโฮมเทลนะครับ
อืม
เป็นโฮมเทลที่เปิดไว้ให้คนให้คนเช่าแกก็ไปเลือกมาห้องหนึ่งแกก็ไปนอน แกบอกว่าในคืนนั้นที่แกนอนน่ะ ตัวแกน่ะ ทำไมตัวแกอยู่ดีๆอ่ะมันขยับไม่ได้
ครับ
เหมือนโดนกดเหมือนคนโดนผีอำพูดง่ายๆเลยบอกแกบอกว่าแกไม่เคยแกไม่เคยเจออาการนี้มาก่อน
อืม
ขณะที่แก พยายามจะขยับตัวเนี่ย สิ่งที่แกเห็นเนี่ยมันมีเงาดำๆมันโผล่มาจากเพดาน
อืม
พอโผล่มาเนี่ยตอนแรกมันโผล่มาแค่หัวก่อน เหมือนมันโผล่มาจากเพดานแค่หัวแล้ว ผมมันเนี่ยยาวแกก็เลยว่ามันคือผู้หญิงจากนั้นพอมันโผล่มาปุ๊บนี่มันมันเกาะอะเกาะออกมาแกเห็นทั้งตัวเลย แกเห็นทั้งตัวเลยมันอยู่ตรงหัวนอนแกคือจากพื้นขึ้นไปเนี่ยประมาณสองเมตรแปดสิบเซนได้คือเป็นห้องปกติ
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยมันไต่เพดานมาไต่เพดานมาจนมาอยู่ตรงหน้าแกเลย
อืม
แกขยับไม่ได้แกพยายามจะร้องแกก็ร้องไม่ได้
ครับ อา
มันไต่ลงมาไต่ลงมาจน ผมมันเนี่ยคลุมที่หน้าแก
โอ้โฮ
อืม
ในใจแกแกบอกว่าถ้ามึงลงมากูต่อยมึงลงมากูต่อยแกพูดได้แค่เนี้ยแต่พูดในใจตัวเองแต่แต่ตัวเองขยับไม่ได้
อา อา
ไอ้จังหวะที่ผีมันลงมาเลยเนี่ยแกบอกว่าอือหือ เกิดมาชาตินี้ไม่เคยเจอผีทำไมต้องทำไมต้องเจอขนาดนี้ทีนี้ยันแกเนี่ยที่แกสักไว้มันมันก็ร้อนร้อนขึ้นปุ๊บแกรู้เลยว่าตัวแกนี่ร้อน
อือฮึ
ทันใดที่แกกำลังจะเสียท่ามันนะ น้องสาวแก ที่เป็นน้องเมียมาเคาะประตูเรียกแต่แกก็ไม่ได้ขานตอบเพราะแกพูดไม่ได้
ครับ
จนน้องเนี่ยเอากุญแจเปิดประตูเข้ามาแล้วเห็นพี่เขยตัวเองเนี่ยนอนแข็งอยู่แล้วแต่ตาเนี่ยยังมองที่เพดาน
อืม
ก็เลยมาสะกิด จนพี่เขาบอกว่าเฮ้ย พี่ไม่ไหวแล้วแกก็ลุกขึ้น แต่แกไม่เล่าเรื่องนี้ ให้กับน้องเมียฟังเพราะกลัวเพราะเพราะคิดว่าเขาน่าจะกลัวก็เลยแกก็แกก็ไม่เล่า
ครับ
ครับหลังจาก อ่าทุกคนเก็บของอะไรเสร็จแกก็ขับรถ ลงมาจากกรุงเทพขับลงมา จังหวะที่มาถึงสกลนครมันจะมีทางเส้นหนึ่งที่เป็นถ้าเกิดใครได้ไปทางเส้นโคขุนโพนยางคำ มันจะมีร้านที่เป็นร้านเหมือนร้านอาหาร ข้างทาง
อืม
แกก็พา ญาติญาติพาคนที่ลงมาเนี่ยแหละไปนั่งทานข้าวอยู่ตรงนั้น สั่งข้าวมายังไม่ทันจะได้กิน แกรู้สึกใจมันกระวนกระวายว่ามันไม่ไหวแล้วมันต้องออกจากร้านนี้ แกบอกสั่งให้ทุกคนรีบเคลียร์ของเช็คบิล แล้วออก แล้วออกจากร้านเลยทุกคนก็สงสัยว่าพี่พี่เขาเป็นอะไรเขารีบเขารีบเขารีบไปทำอะไร
อืม
รถแกจอดอยู่หน้าร้านแล้วมีรถจอดอยู่ด้านข้างซ้ายขวาประมาณ สามสี่ คัน
อืม
ขณะที่แกกับทุกคนกำลังจะขึ้นรถปุ๊บแกเหลียวไปเห็นรถกระบะคันหนึ่งอยู่ติดมันติดมันติดไฟแดงอยู่ไกลๆแกมองดูไอ้คันนี้ทำไมมันแปลกๆ
อือๆ
ครับ
เอ๊ะไม่ไหวละแกก็เลยสตาร์ทรถแล้วแกถอยออกไอ้คันนั้นน่ะพอไฟ พอไฟเขียวปุ๊บมันเร่งเครื่องวิ่งมา จังหวะที่แกกำลังจะถอยก้น ออกจากลานจอดแล้วก็จะเดินหน้าไปนะครับไอ้รถกระบะคันนั้นมันพุ่งเข้ามาชนตรงที่แกถอยออกพอดีเลย
อืม
อืม
แบบโครมเข้าไปแบบรถเนี่ย ไอ้ที่จอดอยู่เนี่ย ก็โดนไปหลายคันเลยตอนนั้นแกบอกไม่ไหวแล้วต้องรีบออกไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องมันจะยาว
อืม ครับ
ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ยันที่แกสักเนี่ยมันเตือนแกแล้วว่าเฮ้ยมันอัน มันจะมีภัยมาหาแล้วนะแกก็เลยรีบ รีบออกจากจุดนั้นไป
ครับ
ทีเนี้ยผมก็นั่งฟังเรื่องแกไปเรื่อยๆจนมาถึง เรื่องล่าสุดแกบอกว่าล่าสุดเนี่ย เป็นเรื่องที่แก เพิ่งไปเจอมา แกไป งานศพของพ่อที่เป็นน้องในกลุ่มในแก๊งแกนี่แหละ ซึ่งน้องคนนี้ ก็เป็น น้องคนสนิทบ้านก็อยู่แถวนาอ่าอยู่แถวนาแกนี่แหละ
ครับ
ครับ
พ่อของน้องคนนี้ คือนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน สามสี่ วันโดยที่ไม่มีใครได้กลิ่นเลย ก็คือลูกชายเนี่ยไม่รู้ว่าพ่อตัวเองเสียอยู่ในบ้าน
อืม
จนรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกนะพ่อเราขาดการติดต่อก็เลยกลับไปที่บ้าน ตอนที่ไปจอดรถหน้าบ้านมันก็ไม่ได้กลิ่นอะไรแต่พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย มันกลิ่นมันตีออกมา นั่นแหละคืองานศพของน้องคนนั้นทีนี้พอพี่เขารู้ว่า พ่อน้องคนนี้เสีย ก็เลยทุกคนก็เลยไปร่วมงานศพในวันที่ ในวันที่เผา มันมีเรื่องแปลกขึ้นในวันที่เผากำลังจะเผาพ่อของน้องคนนี้ จู่ๆ ที่อยู่ในป่าช้าเนี่ยทุกคนเขาก็จะนั่งในศาลากัน มันมีลม
อืม
ลมแบบพัดเข้ามาคล้ายๆเหมือนลมฝนแต่มันพัดเข้ามาแรงมากแล้วมันไปตีตรงท้ายถาดที่อยู่ใต้เมรุเผามันทำให้ฝุ่น เป็นฝุ่นละอองที่ที่อยู่ใต้เมรุเผานะครับ
ครับ
มันกระเด็นเข้าไปในศาลาที่คนมาร่วมงานอยู่ในนั้นซึ่งพี่สิงห์แกก็อยู่ในนั้นด้วยจังหวะที่แกโดนฝุ่นขี้เถ้าเนี่ยเข้าไป
อืม
แกรู้สึกหน้ามืด
อืม
หือ
รู้สึกหน้ามืดว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ไหวแล้วแกก็เลยขอขอตัวออกมาแล้วไปนอนที่ น่าจะเป็นอ้าว รีสอร์ทที่หนึ่ง จังหวะที่แกนอนเนี่ย แกยังไม่ได้หลับนะครับ จู่ๆนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง สวยมากแกบอก มาหาแก
อืม
แกก็เคลิ้มหลับเคลิ้มตื่นเอ๊ะเราหลับไปหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังตื่นอยู่แต่พอดูตัวเองจริงก็คืออ๋อ แกคุยกับตัวเองว่าแกหลับอยู่ แต่ในความเป็นจริงคือมันรู้สึกว่า มันสมจริงมากเลยผู้หญิงคนนี้ทั้งขาว
อืม
แล้วก็มาในชุดเดรสเป็นชุดเดรสเป็นชุดเดรสสีขาวด้วย
อืม
มาแบบสุภาพนุ่มนวลแล้วก็ดูดีมาก แต่ยันแกนะครับมันร้อนแล้วนะตอนนั้นมันร้อนแล้วแกรู้สึกแล้วว่า มันเตือนแล้วแต่แกเนี่ยเห็นน้องคนนี้เข้ามาแบบ ดูดีอ่ะไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอ่ะแกก็บอกครูบาอาจารย์ว่าปล่อยให้น้องเขาเข้ามา
อืม
น้องนั้นก็เข้ามาพอเข้ามาเสร็จปุ๊บในความฝันของแกเนี่ย พากันไปเดินเล่นไปเดินเที่ยว ตรงคลองน้ำหลังรีสอร์ท ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆ ตรงงานศพที่เพิ่งเผาผีมานี่แหละ
ครับ
อืม
ตอนนั้นบรรยากาศวัดบรรยากาศงานศพที่อยู่ในความฝันแกเนี่ย มันเหมือนปกติเลยเหมือนแบบวัดปกติไม่มีอะไรเลย มีแค่แกสองคนกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้มาเสร็จปุ๊บ เขาก็นุ่มนวลเขาก็พาไปเดินแล้วทั้งสองคนเนี่ย ไม่รู้ทำอะไรกัน พูดง่ายๆว่าผู้หญิงคนนี้ขอมีอะไรด้วย
อื
โอ้โฮ
ม
ในความฝันเนี่ยขอมีอะไรด้วยเลยแกก็บอกว่า มันจะดีเหรอมันจะอะไรเหรอประมาณเนี้ยสุดท้ายแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็มีอะไรกันในความฝัน
อืม
จนเสร็จเรียบร้อยผู้หญิงคนเนี้ยพูดว่า ชอบพี่อ่ะขอพี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แกก็บอกว่า ไม่ได้ผมมีเมียแล้วผมมีลูกแล้วผมไปไม่ได้ พอแกพูดเท่านั้นแหละผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นถ้างั้นก็เราสองคนก็ จากกันด้วยดีนะคะ เท่านั้นแหละครับแกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณสักตีสี่ตีห้านี่แหละ ด้วยความด้วยความที่มันฝันเนี่ยมันสมจริงมากแกก็เลยไปบอกน้องคนที่เป็นเป็นเป็นเจ้าของงานศพนะว่าเฮ้ย พี่เจอผู้หญิง ใส่ชุดเดรสสีขาวมา น้องคนนี้พูดขึ้นมาเลยว่าพี่อย่าบอกนะ ว่าผู้หญิงคนนี้ผมยาว
อืม
อืม
เฮ้ยเอ็งก็เจอเหรอเจอพี่
อืม
ผมก็เจอเนี่ยผมก็เพิ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็ลงมาเนี่ยที่ข้างหน้าเนี่ยจะมาหาอะไรล้างล้างหน้าหน่อย แล้วผู้หญิงคนนี้ สวยด้วยใช่ไหม ใช่ใส่ชุดเดรสยาวสีขาวใช่ไหมใช่แล้วแล้วของพี่น่ะ เจอมายังไง เขามาขอนอนกับพี่แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบพี่เขาจะเอาพี่ไปอยู่ด้วย
อืม
จริงเหรอพี่ใช่แ
โอ้โฮ
อืม
ล้วของเองล่ะ ของผมเนี่ย ผู้หญิงคนนี้มาบอกว่า เขาขอมาเกิดเป็นลูกได้ไหม นี่เลยครับ
อืม
ทั้งสองคนแบบเจอผู้หญิงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ฝันเวลาเดียวกันในงานนั้นซึ่งสองคนเนี่ยมานั่งคุยกันว่าน่าจะเกิดจากไอ้ขี้เถ้าอะที่มันพัดเข้ามาในศาลานั่นแหละครับ
อืม
น่าจะเป็นผี
อืม
ตนใดตนหนึ่งที่อยู่ในศาลานั้นที่ต้องการอยากจะไปผุดไปเกิดแต่ต้องหาสื่อกลางก่อน
อืม
นี่ครับเรื่องราวของพี่เขาเพิ่งเล่ามาเสร็จปุ๊บทีเนี้ยก่อนที่ผมกับพี่เขาจะจากกันเนี่ยผมก็เลยบอกว่าพี่ครับถ้าเกิดผมจะเล่าอะไรให้พี่ฟังสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่จะว่าผมบ้าอะไรกันนะ
อืม
ผมก็พูดกับแกอย่างนี้อะไรเหรอคือผมเนี่ยฝันว่ามีพญานาคตนหนึ่งมาอยู่บนกระโปรงรถที่บ้านซึ่งในความฝันเนี่ยผมรู้สึกว่ามีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักแล้วผมก็เดินลงไปชั้นล่างไปเปิดประตูรั้วเอ้ยไปเปิดประตูบ้านดูผมเห็นเป็นพญานาคสีเขียวตัวใหญ่มาก
ครับ อืม
นอนอยู่บนรถเก๋งแล้วแสงสีเขียวเนี่ยสะท้อนเข้ามาสวยงามมาก
อืม
อืม
พี่แกก็บอกเฮ้ยจริงเหรอจริงแต่พี่เชื่อไหมว่าผมเอาไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ว่าผมอะฝัน
อืม
แต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่าก่อนหน้านั้นสามวันที่ผมจะฝันเห็นพญานาคตัวเนี้ยจู่ๆเหมือนมีอะไรบันดาลจิตใจผมเนี่ยให้ออกไปวิ่งกำลัง <laughs> ให้ออกไปออกกำลังกายโดยการวิ่งตอนเช้า
ครับ
ผมก็ไปวิ่งครับไปวิ่งแถวแถวริมโขงนี่แหละผมก็ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผมต้องวิ่งมาตรงนี้ด้วยมันเหมือนให้เราวิ่งไปตรงนั้นพอไปถึงจุดตรงนั้นมันจะเป็นทาง slope ลงไปเป็นปูนผมเนี่ยประมาณสักหกโมงเช้าอ่ะผมก็เดินลงไปตรงนั้นน้ำมันนิ่งๆเลยครับ
อืม
ผมเนี่ยเอามือกวักน้ำโขงแล้วผมก็บอกว่าถ้าพญานาคมีจริงมาหาผมหน่อยผมพูดอย่างนั้นเลย
อืม
อืม
พอผมพูดเสร็จปุ๊บน้ำกระเพื่อมน้ำตรงนั้นน่ะกระเพื่อมแล้วก็จากแดดที่มันออกมาน่ะมันมีเมฆไปบังดวงอาทิตย์ทำให้ตรงที่ผมอยู่น่ะมืดผมรีบเดินขึ้นจากจุดนั้นขึ้นมาข้างบนเลยแล้วมาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราพูดอะไรลงไป
โอ้โฮ
อืม ๆ
คือคือคือผมเนี่ยไม่เคยเห็นแต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่ทีเนี้ยหลังจากนั้นสามสามวันต่อมาผมก็มาฝันว่าผมเห็นพญานาคตัวนั้นมาหาในความฝัน
ครับ
ซึ่งพอทุกคนได้ฟังเสร็จปุ๊บทุกคนบอกเอ้าแล้วแล้วแล้วทำไมไม่บอกก่อนว่าลงไปเอามือกวักน้ำโขงผมก็บอกว่าถ้าผมบอกก่อนจะมีใครเชื่อผมไหม
อืม
ผมก็เลยเดินหลังจากความฝันผมก็เลยเดินย้อนกลับไปที่ตรงจุดที่ผมเจอมันจะมีวัดวัดหนึ่งอยู่ใกล้ๆซึ่งผมไม่เคยมองหันเข้าไปที่วัดเลยมีพญานาคตนนั้นอยู่ที่ประตูวัดเหมือนกันเด๊ะในความฝันเลยครับ ผมก็เลยคุยกับพี่เขาฟังอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกว่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมันมีจริง
ครับ
อืม
แล้วมันก็พาให้เราสองคนมาเจอกันก่อนที่เราสองคนก็ สุดท้ายก็จะได้จากกันแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าในคืนนี้นะครับผม
ครับ
ครับเรื่องก็มีเท่านี้แหละครับ
อืม เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะพูดเรื่องอื่น
อืม
ทะเบียนรถอะไรฮะ
นั่นไง
คือเชื่อเลยว่าทุกคนต้องอยากรู้
ฮะ
ไอเราก็รอจังหวะนี้มาพักหนึ่ง
รวมทั้งสองเราทั้งสองคนด้วยนะฮะ
ใช่รอจังหวะนี้นะฮะทะเบียนรถบอกมาทางหลังบ้านก็ได้นะ
ถ้าบอกไปปุ๊บนี่รู้กันทั้งนครเลยนะ
เออบอกหลังบ้านก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวผมจะบอกพี่ออทัมไปนะครับ
โอ้โห
เออได้เลยได้เลย เออนะฮะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ครับก็เป็นเรื่องสดๆใหม่ๆครับก็เรียบเรียงมาจากพี่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าจากคนที่ไม่เคยเชื่ออะไรเลย
คือ อื ม
อืมอืม
กลายเป็นคนที่ศรัทธาจน
อืม
จนจนจนชีวิตทุกวันเนี้ยพี่ก็เป็นคนที่แบบ แบบเขาเรียกอะไรอะคือได้หมดทุกอย่างในสิ่งที่ขอไปเลยนะครับ
อื
อืมเห็นไหมประสบความสำเร็จเลย
ม จริงเนาะคือเหมือนกับ
เออ
ครับ
feel เราไปร้านค้าใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเจอพี่เขาใช่ไหมแล้วก็ไปเจอเอ่อรอยสักว่าเอ๊ะรอยสักสวยจังเลยก็เลยได้คุยกัน
ใช่
อืม
โอ้ทีนี้เรื่องโอ้โหยาวเลย
ก็เลยรู้ที่มาที่ไปว่าพี่คนนั้นเนี่ยเออไปสักที่ไหนอะไรยังไงเออ
ใช่ สักที่ไหนมาแล้วก็เล่า detail ว่าโอ้โหแต่ก่อนพี่เป็นคนเฟี้ยวเป็นคนแบบ
เออ
สุดได้หมดเลยอย่างเงี้ยท้าอะไรนะในป่าช้าเหรอฮะ อือ
เออ
ใช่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 ผมผมยังคิดเลยว่าเอ๊ะวันนั้นทำไมผมไม่ขอไลน์พี่เขาไว้ผมจะได้ขอวิดีโอ
หือโอ้โหแบบ โอ
<laughs> แต่ว่าคือวิดีโอนั่นก็คือแบบผมอยากได้แบบอยากเอาวิดีโอมาให้มาให้ทุกคนได้ดู
้
อ๋
โอ้ครับ
เออแต่คือคือคือมันชัดมันชัดมากถ้าเกิดมีโอกาสผมอาจจะได้ขอพี่เขาแบบเออลองขอวิดีโอมาแบบขอขอให้ดูได้ไหมเป็นบุญตาอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ เออ
โอ้โห
อืม
อยากดูเหมือนกันนะฮะ
เออไอไอจังหวะจังหวะที่เขาไปสักตอนแรกใช่ไหมที่ว่าอาจารย์ที่สักกับเขาลองนั่นแหละพูดง่ายๆ
อืมอืม อืม
อ่าใช้ดาบ
อืม
ฟาฟันใช่ไหมเออ
เป็นดาบครับ ใช่ครับ
คือเขาเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้ข้างหลังคือเขาไม่เห็นใช่ไหมว่ามันคือดาบ
คืออะไรใช่ใช่
เขาเขาก้มหน้าลงไปเหมือนทำท่าเหมือนคุกเข่าแล้วก็ก้มลงกราบเหมือนก็จะเป็นอาจารย์ก็จะนั่งจะนั่งอยู่
อื ม
อ่า
ข้างบนมันจะเป็น stand ข้างบนเหมือน stand นั่งครับ
ครับ อ่า
จังหวะนั้นนะครับ
อือหือ
แล้วทีเนี้ยลูกศิษย์นี่เดินแบบเดินผ่านหน้ากล้องมาเอาดาบวางลงข้างๆอาจารย์
อื
โอ้โห
จับจับขึ้นมาแล้วก็ฟันแบบแรงๆอะครับฟัน
ม
อู้
แบบแรงๆเลยแบบไม่ยั้งเลยห้าครั้งแบบปัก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 แบบ
อืมอืมอืม
อือ
อืม
อย่างเงี้ยเลย
หือจังหวะนี้ถ้าเราเห็นเราก็เสียวแหละ
ก็เสียวแหละนะ
เออ
คือถ้าถ้าไม่มีวิดีโอผมก็ไม่เชื่อ
อ
โอ้โห
ื
แต่พอเห็นวิดีโอเสร็จปุ๊บผมก็อยากฟังเรื่องของแกต่อไป
ม
อ๋อ
เรื่อยๆว่าเออแกมันื
อ ม
จากเออจากคนที่ไม่กลัวผีก็มาเจอผี
อ๋อ
เออแล้วก็แคล้วคลาดแล้วก็แบบตอนเนี้ยรู้สึกว่าแกจะกลายเป็นจอมขมังเวทไปแล้วครับ
โอ้โ
โอ้
ยันเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย
ห
โอ้โห
กลายเป็นศรัทธา
กลายเป็นศรัทธาเลยใช่
แล้วก็เชื่อไปเลยแล้วก็แบบแต่ก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการอยากจะได้มาก็ประสบความสำเร็จไป
ใช่ สำเร็จใช่ย้อนไปอีกนิดนึงฮะตอนที่ชื่อว่าอ่าซีนจีบสาวใช่ไหมครับริมแม่น้ำ
อืม อ่าอ่า
ครับครับ
โขงแล้วก็
ครับ
เห็นเออเหมือนเหมือนลักษณะอะไรบางอย่างแล้วทีเนี้ยเหมือนเอ่อทวนน้ำซึ่งมันมันมันแปลกใช่ไหมจริงๆมันต้องเอ่อ
เออ
มันต้องลอย
ลอย
มัน
ตามน้ำ
ตามน้ำใช่อันนี้คือความ
ต้องลอยตามน้ำอ่า
ครับต้องลอยตามน้ำ
แปลกแหละ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือสรุปก็คือที่เห็นก็คือพญานาคกันแหละ
อืมฮะ
ใช่ใช่ใช่คืออาจจะมาให้ให้ให้แกเห็นว่าเฮ้ย
อืม
คุณเนี่ย คือคุณเนี่ยคุณคุณไม่เชื่อใช่ไหม
อ่า
ประมาณนี้ครับก็เลยมา
อืม
อืม
แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นเลย ครับ
อือหือ
แล้วโดยโดยโดยและโดยส่วนตัวเนี่ยคือผมเนี่ยผมก็อยู่ที่นี่แหละแล้วผมก็อยู่ที่ริมโขงนี่แหละ
สุดยอด อ๋อเหรอ
แล้วผมก็ไปวิ่งออกกำลังกายบ่อยแต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้คิดอะไรอ่ะ
อืม
อ่า
เอ๊ะถ้าเกิดท่านเนี่ยผมมาอยู่ที่นี่นี่ท่านต้องมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งท่านช่วยมาเข้าฝันผมหน่อยหรือมาบอกผมหน่อยว่าผมต้องเดินทางไปในแนวไหนชีวิตถึงจะเจริญรุ่งเรือง
อ่า ครับ
ถ้าท่านมีจริงช่วยมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผมเห็นหน่อยผมก็เดินลงไปปั๊บผมก็เอามือ ผมก็นั่งลงผมก็มือกวักน้ำโขง
อืมอืม
ซึ่งมันก็ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นแต่หลังจากที่พูดอย่างนั้นไปสามคืนถัดมาผมก็เจอสิ่งที่
อืม อืมอืม
ผมเห็น ครับ ทีนี้ผมก็ไปดูว่าพญานาคสีเขียวคือใครก็คือพญาศรีสุโธครับ
อื
อืม
ม
ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นพญาศรีสัตนคราชซึ่งเป็นองค์สีทองแต่ทำไมผมไม่วิ่งไปฝั่งนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนใจว่า
อุ้ย
อ๋อ อุ๊ย
เออมันใจไปทำไมทำไมไม่วิ่งไปฝั่งนู้นทำไมไม่วิ่งคือทุกคนเขาก็วิ่งไปฝั่งนู้นแต่ผมก็วิ่งย้อนศรลงไปฝั่งนึง
ขนลุก เออ อ่า
เอออือ
ครับ
ๆๆ
โอ้โห
โอ้โฮ
ขนลุกเลยอ่ะเอาจริง
จริงๆ ๆจริง ๆ
ครับ
อย่างว่า
ถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครไม่เชื่อลองมากวักมือแล้วก็พูดเหมือนผมก็ได้นะครับ
โอ้โฮ
ๆเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปแล้วแหละเดี๋ยวชวนพี่ออทัมไปด้วยเนี่ย
ต้องเดินทางด้วยนะครับ ครับ เป็นไกด์ให้พวกเราด้วยนะครับ <chuckles>
เออ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
โอเคเลยฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ธีมากๆนะครับเป็นเกียรติมากๆเป็นครั้งแรกด้วยที่มาคืนลอยอังคารนะฮะ
ครับ เป็นเกียรติมาก ๆ
ครับ
อืมนะครับ
ขอบคุณมากครับสนุกมากครับ
มีมีอะไร มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมผลงงผลงานอะไรต่างๆนานาเชิญได้นะครับ
ก็ ผมก็เล่าเกือบทุกช่องครับก็อยากให้ติดตามผลงานทุกช่องแหละครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาเล่าในรายการบ่อยๆแล้วกันนะครับ
อืม ได้เลยยินดีมากๆเลยครับ
โอ้ยินดีเลยครับ
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับอาจารย์ธีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ